อ่ะ ครับสวัสดีครับ วันนี้พามา ชมการรักษานะครับ ไก่คอดังนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ตื่นเช้ามาคอมันจะเป็นเสียงคอกๆนะครับ พอดูแล้วนะครับ เรามีวิธีการดูด้วยนะครับ บางคนก็จะ อ้าตรงนี้แล้วก็ส่องไฟเข้าไปนะครับ แต่ว่าผมน่าจะคล่องแล้วนะครับ ก็เลยต้องใช้หลักการปิ้นคอออกมาดูนะครับ ก็นิดหน่อยนะครับ เวลาเราจะปิ้นคอเราก็ต้องดูตรงนี้มันนะครับนี่ฮะ มันก็จะเห็นว่ามันมีเหมือกตรงนี้มันนะครับนี่ฮะสังเกตดีๆเห็นไหมฮะ นะครับ แต่ต้องออกแรงนิดนึงนะครับ ถ้าจะปิ้นคอนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือลักษณะของมันก็คือผมได้แคะออกแล้วนะครับ บางส่วนนะครับ ยาที่เราจะใช้รักษานะครับ ก็เป็นยาฆ่าเชื้อธรรมดาครับนี่ฮะก็จะเป็นเม็ดสีเขียวน้ำเงินนะครับ นะฮะ ชื่อยาก็ไม่รู้ยาอะไรนะฮะก็เป็นยาฆ่าเชื้อนะครับของคนนี่แหละฮะ สีเขียวออกฟ้าๆครับนี่ฮะแล้วก็แกะไว้นะครับ แกะไว้ เต็มเอาโรยที่คอมันนะฮะ แกะไว้นี่ฮะ ก็เอาสัก ไม่ต้องเอาเยอะนะครับ เอาสักครึ่งหลอดนะครับ ก็ประมาณ250นะครับ ก็เอาครึ่งหลอดนะฮะ โอเคนี่ฮะก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็ฝากไว้นะครับ ฝาก คนถือไว้นะครับ ทีนี้เราก็มาปิ้นนะครับ ปิ้นขึ้นมานะครับ แล้วเราก็จะโรยยาลงตรงที่กระเดือกมันนะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ ก็คือต้องใช้แรงนิดนึงนะครับ ตอน เดี๋ยวโอ้ ก็มันก็จะดิ้นอย่างเงี้ยฮะไม่ยอมมันก็ เราก็ต้องไม่ยืดคอมันด้วยนะครับนี่ฮะก็ขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยว นี่ฮะก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับโอ้ไม่ได้ เอาใหม่ นะครับก็เอานิ้วเข้าไปช้าเกินไปนะครับ ระวังนะครับ ถ้าปิ้นไม่เป็นก็กระเดือกขาดก็ได้นะครับ ก็ดูหน่อยนะฮะ ทีนี้มันก็จะมีไอ้เหลืองๆนิดหน่อยนะครับ เราก็เอาออกหน่อยนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะฮะ นี่ฮะก็จะมีเหลืองๆนิดหน่อย อย่านะ ก็พยายามนะครับ มันจะเจ็บอยู่นะฮะแต่ ให้มันรักษามันนะครับ เรารักษามันให้หายนะครับ เราก็ต้องแงะนิดนึง นี่เหลืองๆเหนียวออกนะครับพยายามเอาออกนะครับ นี่ฮะ คราบเหลืองๆออกทีนี้ก็เอายาโรยนะครับยาโรยเลยนะครับ ยาเนี่ยโรยโรยโรยเบาๆนะครับ โรยฆ่าเชื้อนะครับเพราะว่ามันเป็นยาฆ่าเชื้อนะครับ นี่ปล่อยลงไปนะครับ ก็ทำเร็วๆนะครับอย่าทำช้านะครับ นี่ก็กรอกลงไปในคอมันด้วยนะครับ นี่ฮะก็ประมาณนี้ครับ รอนะครับทีนี้เราก็ไปปล่อยนะครับ นะฮะ นี่ฮะรักษานะครับเมื่อกี้นี่ก็แกะออกพอสมควรนะครับ หลับตาโอเคครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวจะถ่ายผลการรักษาให้ชมนะครับว่าเป็นยังไงนะครับตอนนี้ก็ อยากให้เขาหายนะครับก็ต้องรักษานะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ